ครับสวัสดีครับเพื่อนๆนักหมากรุกทุกท่านพบกันอีกเช่นเคยครับ กับวิดีโอหมากรุกไทยนะครับ กลเกมนี้เนี่ย เป็นเกมที่คุณกวางนะฮะ KTC มา ถามกันเข้ามาตั้งโจทย์เข้ามานะครับ ตัวเหลือเท่ากันเลยผมขอบอกก่อนนะครับ ต้องขออนุญาตด้วยครับภาพอาจจะมืดๆหน่อยนะครับไม่มีที่ทำเลยวันนี้ต้องขึ้นมา ทำบนบ้านนะฮะ ทั้งสองฝ่ายตัวเท่ากันเลยครับคือจำนวนตัวหมากแทบจะไม่แตกต่างกันเลย คือมีขุนนะครับขุนเนี่ยอยู่คนละตัวตรงนี้ขุน นะครับมันมืดหน่อย แล้วก็มีม้า มีเรือ เรือดำเรือขาวตรงนู้น แตกต่างกันที่เบี้ยนะครับฝ่ายขาวมีเบี้ยคว่ำในขณะที่ฝ่ายดำมีเบี้ยหงาย ครับ คำถามเนี่ยก็คือว่าฝ่ายดำนะครับเป็นฝ่ายเดินก่อน จะมีแต้มเข้าทำอะไรยังไงได้บ้างจะชนะกันได้ไหม เรามาดูกันครับ หลายๆท่านนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็จะมี เพื่อนๆหลายท่านก็จะตอบในลักษณะที่ว่า ขุนนะฮะจากจอสจาจาน2เนี่ย เดิน ไปงองู3ก็น่าจะ จบข่าวละไม่น่าจะมีอะไรละ เพราะในอนาคตจะ เล่นแต้มนี้ก็คือการลุกลอดคอมาจน นะครับ แต่ แต้มนี้นะครับเป็นแต้มที่ เหมือนจะดีนะครับแต่ฝ่ายขาวเขาก็มีแต้มเล่นอย่างดังต่อไปนี้ครับคือ เดินม้าจากชอช้าง4ไปลุกที่จอจาน5แบบนี้ครับ ไม่กลัวด้วย เบี้ยหงายจะกินก็กินไป หรือไม่กินผมจะแสดงให้เห็นกันว่า ถ้ากินเนี่ยภาพที่ออกมาจะเป็นยังไง นะครับ เพราะว่า มีหลายช้อยให้เราเลือกเล่นระหว่างกินหรือว่าเดินหนีขุน เรามาดูกัน ถ้า กินนะครับ ฝ่ายขาวจะเล่นแต้มนี้ครับโดยการเรือยอหญิง8มาลุกที่งองู8แบบนี้ฮะ เรือดำ โดนละ แต้มนี้ ฝ่ายดำได้จังหวะปิดสักทีหนึ่งก่อน ก็ไม่มีผลครับฝ่ายขาวก็จะกินลุก ลูกก็จะออกมาแบบนี้เสมอกันไป นะฮะ โอเคในเราให้เห็นว่ากรณีที่เบี้ยกินเนี่ย จะไม่ดีแบบนี้ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าการเข้าแบบนี้จะดีหรือไม่ดีนะครับ เดี๋ยวลองดูกันต่อ ในกรณีต่อไป เข้าไป มาลุก ถ้าเบี้ยไม่กินขุนไปไหนครับตอนนี้ ระหว่าง จอจาน4นะฮะจอจาน2กลับมาที่เก่าหรือ แค่นี้แหละเดินได้แค่2ตานี้ครับ จอจาน4จอจาน2จอจาน3ใน3ตาเนี้ยจะเดินไปไหน ถ้าเดินมาจอจาน3ก็จะโดน ลูกคาดกินเรือฟรี อนาคตแพ้นะครับหมากดำ แบบนี้ไม่ดีแน่ ถ้าไปตานี้ เรือขาด นะ โอกาสแพ้ก็ค่อนข้างสูงอีกเหมือนกัน แต่ถ้า ไม่ไปจอจาน3ไม่ไปจอจาน4กลับมาตาเก่าแบบนี้ ใช่ไหมครับ ฝ่ายขาวก็ เล่นอะไรดี แต้มนี้ ฝ่ายขาวอาจจะ เดินเรือมากดน่าสนใจไหมครับ เดินเรือมากด หรืออะไรยังไงดี เดินเรือมากด แบบนี้ฮะ ยอมให้เบี้ยกินม้าด้วย น่าสนใจไหมครับแต้มนี้ นะฮะ ต้องขยับขุนอย่างเดียวเลยตานี้ นะครับ ก็ทำให้เห็นว่าการเดินขุนแต้มแรกในจังหวะแรกเนี่ย แบบเนี้ย เหมือนจะดีครับแต่ไม่ดี ที่เรามาดูครับแต่ว่าแต้มที่ดีเนี่ยควรจะเดินแต้มไหน แต้มที่ดีนะครับควรจะเดินม้านะครับ คอควาย3มาลุกก่อน ดึงจังหวะ ให้ ขุนขาว แตกออกจากพวกแล้วก็ เรือตัวนี้ก็มันจะได้ไม่มีห่วงด้วย และดำถึงค่อยเดินแต้มนี้ครับ เห็นไหมครับ ม้าไม่สามารถลุกได้ละ เพราะว่า จะโดนเรือกินโดนเบี้ยกิน ใน2ตำแหน่งนี้ เดินมาตรงนี้เนี่ยในอนาคตต่อไปเนี่ย ถ้ายังอยู่รูปนี้นะครับดำก็จะเล่นแต้มนี้ลุกแล้วก็จะมาจนแบบนี้ลักษณะการจนของเขา แต่เรามาดูกันว่า ฝ่ายดำเนี่ยเขาจะ เดินขุนเข้ามาแล้วเนี่ยฝ่ายขาวจะเล่นแต้มไหนดี ครับก็จะมีเพื่อนๆนะครับเสนอเข้ามาว่าแต้มนี้ก็น่าเล่นก็คือว่า คงต้องกันก่อนเพราะว่า เพื่อจะไม่ให้เกิดรูปแบบเมื่อกี้นะครับเพราะม้าต้องไปลุกแน่เลย สุดท้ายกันก็คือ ต้องเอาเรือตัดม้าแบบนี้ ครับ ภาพที่ออกมาก็จะเป็นในลักษณะนี้ นะฮะ ก็ฝ่ายดำก็ชนะค่อนข้างแน่นอนอยู่แล้ว นะครับ ขุนอยู่ห่างจากพวกด้วยไม่ทันแน่ม้ากับเบี้ยตัวนั้น หรือถ้าในตาเมื่อกี้นี้เนี่ย เรือมา จับม้าแบบนี้ได้ไหมครับ เพื่อที่จะไม่ให้เกิดภาพ แบบนี้ ได้ไหมครับ เรามาดูกัน เรือจับม้า ฝ่ายดำจะเล่นอะไรดีครับ ฝ่ายดำจะเล่นอะไรดี ก็คงเหมือนเดิมครับ เดินม้าไปใช่ไหมครับ ตอนนี้ขุนดำอยู่ในตาอับด้วย ฝ่ายขาวจะเดินอะไรก็แล้วแต่ดูแล้วก็ไม่น่าจะ มากดดันฝ่ายดำได้เลย ใช่ไหมครับ จะเดินอะไรดีอะม้าไปไหนก็ไม่มีผลอะไรเลย หรือจะย่อเรือหุบเรือ ฝ่ายดำก็จะเดินเข้ามา ในลักษณะนี้ นี่ พร้อมที่จะลุกจนในตาต่อไปนะ แบบนี้ ก็โอเค เขาอาจจะมา ลุกสักทีนึงนะครับม้าก็กินได้ ก็จะออกรูปนี้แทนนะครับ รูปแบบมันก็จะ ลักษณะนี้ เข้าไป ก็โอเค รูปแบบนี้ดำชนะแน่นอน ครับผมแล้วพบกันใหม่กับรูปแบบต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ